What I eat in America สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับอีชันอีกแล้วนะคะ ช่อง bellephat วันนี้เราอยู่กันที่ USA อเมริกา ก็ทริปนี้นะคะ เราก็จะถ่ายให้ทุกคนดูเลยว่า What I eat in America เป็นยังไงบ้าง ว่าเรากินอะไรเป็นอาหารเราช่วงนี้คือจริงๆอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะควร diet ดีไหมเพราะว่ามาเที่ยวใช่ไหมแต่ว่าเราก็จะพยายามคุมอาหาร แล้วก็กินในสิ่งที่ diet บ้างไม่ diet บ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นการที่ไม่กลับไปแล้วน้ำหนักเด้งอ่ะมาดูกันนะคะว่าทริปนี้ควรกินอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไป นี่ทุกคนเราซื้อสตรอเบอรี่มา อันนี้ราคาประมาณ 5 เหรียญนะคะ ก็ 150 บาท แต่ว่าได้เท่านี้เลยอะ่ะ ก็คือราคาถูกกว่าไทยแหละ ถือว่าถูกกว่าไทย เพราะว่าเมืองไทยก็ตั้งแต่ 150 ถึง 200 กว่า แต่น้องเขาใหญ่มากดูสิ ดูให้ดูน้อง ดูชิ้นของน้อง ใหญ่เท่าฝ่ามืออีชั้นเลย ใหญ่จริง แล้วเราก็ซื้อโยเกิร์ตมา อันนี้ 0.7 เหรียญ แคลอรี่ 80 มันจะมีให้เลือกว่าแบบเราจะกินแบบ light หรือแบบ original แต่เบลเลือกแบบ light มาค่ะเพื่อความผอม แล้วก็มีหลายรสชาติมาก มีแบบเชอร์รี่ คือบ้านเราอะรสชาติไม่หลากหลายเท่าที่นี่ ที่นี่มีทั้งเชอร์รี่ ราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ มีหลากหลายที่ในไทยไม่มีนะคะ จากสาวกโยเกิร์ตที่ซื้อมาทุกที่บนโลกแล้ว เอ้ยไม่ ซื้อมาทุกที่ที่เราไปเยือน อันนี้ fat 0 กรัม แคลอรี่ 80 sugar แค่1เท่านั้นเขาว่าเขาน่าจะใส่สารให้ความหวานหรือเปล่า เดี๋ยวจะอ่านอีกทีนึงนะคะ The last thing ที่ซื้อมา โอ้โห มีแต่ของแบบผลไม้ทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นเหมือนแบบน้ำผักของที่นี่นะคะ ก็อาจจะไม่ได้แบบว่า 100% แบบ pasteurized ใดๆ แต่ว่ามันก็เป็นขวด no sugar added ด้วย ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาชิม นี่สิ่งที่เราซื้อมานะคะ ซื้อ Blue Diamond มา คืออาหารของคน healthy ก็จะมีประมาณนี้ Blue Diamond เป็นสูตรเกลือซะด้วย โยเกิร์ตที่บอกไป แล้วก็สตรอเบอรี่ที่ลูกใหญ่มากๆ และน้ำผักและกล้วยไม่ใช่ของดิฉัน ของวันนี้ ทุกคนเราจะมาชิมว่าสตรอเบอรี่ที่เนี่ยมันใหญ่มากใช่ปะ แล้วมันอร่อย แล้วมันหวานหรือมันเปรี้ยว หุยมันหวานด้วยอะแก มันจะมีอมเปรี้ยวนิดเดียว ไม่เหมือนสตรอเบอรี่ไทยที่เบลชอบกินอะมันจะมีความเปรี้ยวกว่านี้เยอะมากๆ อันนี้ดีอะหวาน แต่มันไม่ได้หวานเจี๊ยบเหมือนสตรอเบอรี่ที่เกาหลีอะมันหวานแบบหวานกว่าที่ไทยแต่ไม่เท่าเกาหลี อร่อยแบบ fresh มาก นี่ อันนี้เขาบอกว่าเป็น 100% juice nutrition fact ก็แคลอรี่ 270 มี carb เท่าไหร่อู carb เยอะมากแม่ 63 กรัม 63 กรัมเท่ากับว่ากินข้าวแบบ 3-4 ทัพพี แต่ไม่สิ เพราะว่าถึงแม้ว่าการกินข้าวมัน 30 นาทีแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้แค่ข้าวไงแก มันได้แบบวิตามินแน่นมาก ก็ trade off กันได้ แต่เรายังไม่ได้โปรตีนเลยนะ เพราะว่าที่นี่อันนี้ไม่มีโปรตีนแน่นอน มันเป็นน้ำผักอะ sugar 53 ก็ร้องไห้อยู่นะ 53 กรัมเอาหาร 4 ก็จะได้เป็นจำนวนช้อนชา โอ้ยเกิน 10 ช้อนชาอีกอะต้องชิมแล้วแหละว่ามันหวานขนาดไหน
หวานมาก หวานจริง แต่ว่าอร่อย อร่อยมาก คือมันไม่เปรี้ยวเลย
หวานอะ แต่อร่อย Cold press อีกแล้ว Cold press ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้ราคาแค่ อะไรอะว่าสนใจ อันนี้นะคะเป็นของออร์แกนิกเลยนะ USDA แล้วก็ Non GMO High Pressure Certificate ด้วย เป็น Cold Pressed Vegetable and ราคา 3.7 เหรียญ ชอบมากเลยอ่ะ แบบหลงรักใน Cold Press มาก ๆ เลยแม่ นี่แค่ 35 แคลอรี่เอง เป็นน้ำแบบ celery cucumber spinach แล้วก็เนี่ยใด ๆ คือปกติร้านอย่างเงี้ย ถ้าเป็น juice สดๆอ่ะ ส่วนใหญ่จะราคา ขวดแค่นี้ก็จะ 9 หรือ 10 เหรียญ ก็คือขวดละแบบ เกือบ 300 บาท แต่อันเนี้ยในซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะถูกหน่อยนะคะ เดี๋ยวชิมว่ารสชาติจะแบบ เหมือนเอขวดละ 9 เหรียญ 10 เหรียญหรือเปล่า ชิมก่อน
มิโซ
โคตรไม่อร่อย รสชาติแบบโคตรผัก เหมือนแบบถ้าไอ้ร้าน 9 เหรียญ 10 เหรียญมันจะมีความแบบหอมหวานผลไม้ แล้วก็จะกินง่ายกว่า อันเนี้ยกินยากแบบกลิ่นจะมีความเป็นแบบผักล้วนๆเลยอะแต่ว่า กินยากก็น่าจะมีประโยชน์แหละ นิดเดียวนะคะ
อร่อยดีออก
<laughs> ถามจริง
อ่ะ
ขี้โม้
จริงๆอร่อยดีมีประโยชน์
พาทัวร์บ้านนะคะ ตอนเช้า ก็ยังไม่มีใครตื่นเลยนะคะ มีแค่อีฉันกับคนนี้ พาดา เป็นบ้านที่แบบโคตร cozy อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูทีละมุม ทุกคนดู มุมนี้น่ารักมาก แต่เจ้าของบ้านเขากำลังตัดหญ้ากันอยู่ สิ่งที่เบลกินเช้านี้นะคะ ไม่ใช่ใครอื่นไกล สตรอเบอรี่กับ ซีซ่าสลัดที่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อวาน นี่ สตรอเบอรี่นะคะ คือกล่องเนี่ย 150 บาท แต่เรากินไปครึ่งกล่องแล้วก็เหลืออยู่แค่นี้ เรากินกันคนละแบบกันเลยนะคะ คุณพานุพัฒน์ ดูสิ่งที่คุณพานุพัฒน์กินและสิ่งที่ข้าพเจ้ากิน โอ้โห มีความกรีนต่างกันเยอะเลยนะคะ ที่นี่มีไอติมแคลอรี่ต่ำด้วยนะคะ โคตรดี 160 แคล เจ๋งมากแม่ อันนี้ก็มีบอกหมดเลยว่า 330 มีแบบ มีแคลอรี่บอกทุกอันหูจะเป็นแอนเจลี่ที่นี่อย่างเยอะ โอ้โห ถูกกว่าเดิมอีกแม่ ดูราคาดิ 120 บาท ต้องแล้วไหม ต้องแล้วไหม bellephat นี่นะคะ เป็นน้ำวิตามิน เฮ้ยยี่ห้อนี้ดีมากแก เป็น antioxidant ด้วย คือแคลอรี่น้อยมาก ราคาก็ให้ดูที่นี้390ขวดละ90 บาท ก็มีแบบวิตามินด้วย zero sugar อันนี้ก็ เฮ้ย อันนี้คือ 1.59 แต่ว่ามันแล้วแต่ว่าเราอยากดูแคลอรี่เท่าไหร่ อะไรคะ 100 แคลอันนี้แล้วก็จะมีแบบแคลน้อยๆด้วยนะ อันไหนที่แคลน้อย นี่ แคลศูนย์เลยแม่ แง่ดีจัง ทุกคนอันนี้เป็นป๊อปคอร์นนะคะ ยี่ห้อ Pop Zero คือมัน clean มากแม้กระทั่ง packaging ก็ clean อ่ะ เขาบอก30 แคล 39 แคลต่อ cup เท่านั้น Zero Artificial Ingredient ก็คือจะไม่ใส่สารปรุงแต่งใดๆ เราจะให้ดูกัน เขาบอกว่า three simple ingredient เป็น non GMO ด้วยนะ แล้วก็น้ำมันดี sea salt เขาบอกด้วยว่า one serving มันเท่ากับอะไรบ้าง เรากิน serving นึงอะเท่ากับว่าเรากินอะโวคาโดครึ่งผลหรืออะไรอย่างนี้เลย แล้วก็นี่มาดูตรงนี้เห็นไหมคือตรงเนี้ยอาหาร healthy ของนี่เขามีเยอะมากดู ขนมอันนี้ก็ healthy เห็นปะ zero zero อะไรบ้าง zero gluten ไม่มีไขมันอิ่มตัว dairy free ด้วย artificial flavor ไม่ใส่ natural flavor ก็ไม่ใส่ คือแบบ clean มาก ๆ เรียกว่าแบบ healthy เลยทีเดียว เขาบอกว่า 4.5 serving นะคะ อย่าลืม แคลอรี่เยอะอยู่แล้วเป็นป๊อปคอร์นแต่แค่เหมือนแบบมัน clean อะ แต่รู้เลยว่ามัน clean กว่าป๊อปคอร์นทั่วไปมาก ๆ เพราะว่ามันแบบมันดูจืดๆ มันดูแห้งๆอะ แห้งมากคือเหมือนเป็นป๊อปคอร์นที่แทบจะไม่ได้ใส่เนยอะแหละ ทุกคนที่นี่คือดีมาก Help yourself นะคะ คือมันเป็นแบบ เป็น grain ทั้งหมดเลยธัญพืชต่างๆ พวกถั่ว พวกแบบถ้าเมืองไทยมีแบบนี้นะ ก็คืออีฉันฝันดีเลยจ้ะ Crunchy Energy มี Energy Ball ด้วย คือใคร diet อะที่นี่คือ the best จริงๆเว้ย นี่ตะกี้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมา เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายแต่พวกของออร์แกนิกทั้งนั้นเลย ก็ ออร์แกนิกเราจะดูได้ก็คือมันจะมีคำว่า USDA นะคะ แล้วก็พวกอาหารสุขภาพต่างๆ อันแรกที่ได้มาก็เป็นมัทฉะ green tea almond latte อันนี้เขาบอกว่าเป็น USDA ด้วยเห็นไหม แล้วก็ no ref คือไม่ได้ใส่แบบน้ำตาลขัดสี แล้วก็เป็น plant power เฮ้ยมันดีมากเลยแก อยากให้เมืองไทยมีตัวเลือกแบบนี้ แล้วเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าแบบ a new way to latte มันเลิศมันเลิศมาก ไม่ไหวละ อินกับของพวกนี้สุดๆ อันนี้เป็นอัลมอนด์คือแบบ oh my god แล้วก็ organic coconut นะคะ คือทุกอันเขาจะมี USDA ซึ่ง USDA ออร์แกนิกอะคือไม่ใช่แค่ออร์แกนิก 10% 20%นะ แบบเขาต้องออร์แกนิกแบบน่าจะจำไม่ผิดคือ 70 หรือ 80 หรือ 85 ใดๆ ขึ้นไป คือส่วนผสมทั้งหมดต้องเป็นออร์แกนิกเท่านั้น คือเมืองไทยบางทีอะก็เคลมว่าเป็นออร์แกนิกแล้วทั้งที่ส่วนผสมมันแค่ 10%อะไรเงี้ยก็มี ส่วนอันนี้ก็เป็นเยลลี่ออร์แกนิกเหมือนกัน fruit snack แล้วก็ได้ USDA ทุกอันเลยนะ ของซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ และป๊อปคอร์นก็ออร์แกนิกจ้า อันนี้เป็นแบบ with organic coconut oil คือน้ำมันที่ทำป๊อปคอร์นเนี่ยเป็นออร์แกนิกอะแล้วก็เป็น pink Himalayan ด้วยนะคะ นี่ USDA ใหญ่เท่านี้ คือเหมือนเขาไม่ได้แค่ตา USDA นะ แบบอย่างบางอันอย่างเงี้ย เขาเป็นแบบ gluten free คือเหมาะกับคนลดน้ำหนักมากๆอะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ร้าน Rim Rock Restaurant เราพักโรงแรมตรงนี้เราก็เลยกินอาหารโรงแรมซะเลย แต่ว่าเป็นโรงแรมที่ร้านอาหารเขาดังอยู่นะ ดูในรีวิวก็ค่อนข้างเยอะ นี่เป็นซุปของวันนี้นะคะ แล้วก็โอ้โหเขาบอกเป็น homemade ร้อนด้วยดีจังเลยแก อันนี้เป็น Diet Coke ทำไมฉันต้องทำ accent แบบนี้ ฉันจะบีบมะนาวลงไป เรามาชิมซุปของเขาเป็นซุปทำเองนะคะ เขาน่าจะต้มนานอยู่นะ เป็นเหมือนมีแบบความเป็นฟักทองอะ อันนี้เป็น side dish ที่แถมมากับเมนู นี่เขาบอกเป็น homemade bread นะคะ ร้อนอยู่เลย แล้วก็เป็นเนย เสียงดัง เขาไม่เลิกจัดโต๊ะ เขาจัดโต๊ะตั้งแต่เรามาแล้ว เป็นเนยแบบของที่นี่นะ รัฐยูทาห์ ขอลองชิมเถอะ จริงๆชอบขนมปังแบบนี้มาก ชิมที่นี่ หอม เนื้อนุ่มมากๆ รสมากแม่ ความ healthy วันนี้นะคะ เราสั่ง side dish เป็น cauliflower กับบรอกโคลี นี่น่าจะเป็นพวกแบบน้ำมันมะกอก แล้วก็เป็นปลาเทานึ่ง ส่วนของคุณเขานี่ก็คือไม่ healthy เลย เพราะว่าฉันบอกให้เขาสั่งอันนี้เอง อยากจะมาลองชิม อันนี้แคลอรี่แค่ 130 แต่ 3.5 per serving นะคะ ไม่ใช่ทั้งถุง 130 นะ แต่แค่มันดู healthy นิดนึงเนี่ย อันไม่ได้มันไม่ได้ทอดนะจ๊ะ แต่ก็เป็นขนมถุงอยู่ดี วีแกนด้วย จะดูซิว่ามันอร่อยขนาดไหน ทุกอย่างในนี้หวานหมดเลย แม้กระทั่ง น้องคนนี้ปกติเมืองไทยจะเปรี้ยว น้องเขาหวาน สตรอเบอรี่ก็หวาน เมืองไทยหาสตรอเบอรี่ที่หวานเท่าเมลอนยากมาก นอกจากต้องนำเข้าเท่านั้นนะ อันนี้ก็คือหวานเท่าเมลอน มันดีมากเลย นี่เราเจอชีโต๊ดหลังจากที่เรากินชี <laughs> พี่เบิร์ด
สวัสดีจ้า
หลังจากที่เรากินชีโต๊ดแบบอ้วนมาทุกวันนะคะ เราค้นพบแล้วชีโต๊ดแบบ 50% less fat นะคะรสเดิมด้วยแม่แม่ Oh my god แคลอรี่ per serving 8 serving นะทุกคนไม่ใช่ทั้งถุงนะอย่าลืม กลับมาถึงที่พักแล้วนะคะ นี่ได้อันนี้มาเป็น cold press นะคะ blackberry lemon 25 แคลอรี่เองตาล 4 กรัมก็คือ 1 ช้อนชา ขวดนี้ 6 เหรียญก็คือ 180 200 กว่าบาท แพงอยู่เหมือนกันนะ ขวดแค่นี้ แต่ว่ามันเป็นแบล็คเบอร์รี่ รู้สึกได้เลยว่าแบบ มันใส่น้ำเยอะอะมีความเจือจาง แล้วก็ได้กลิ่นแบล็คเบอร์รี่อ่อนๆ ได้กลิ่นเลมอนอ่อนๆเองแต่อร่อยแต่ว่าจางไปนิดนึง สำหรับใครที่อยากมาอเมริกานะคะ คือเบลจะบอกว่าเขามี choice ให้เลือกเยอะมากแบบ สมมติว่าเราจะอยากกินอะไรที่ผอมๆอ่ะเขาก็มีเครื่องดื่มที่แบบ sugar free drink หลายยี่ห้อมากๆ อะไรอย่างป๊อปคอร์นอย่างเงี้ย คือบ้านเรายังไม่มีป๊อปคอร์น clean นะ คือที่นี่เขามีอ่ะ แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างที่ clean นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกกันมาได้เลยไปแล้ว